ไอเซ็น โซสึเกะสอนเก็บภาพลวงตา สี่สิบ สแต็ก อย่างแรก มีการเอ้ยมีตาประทับนี้ก่อน โอเค ไปดูกันเลย อย่างแรกเก็บแรงดันวิญญาณ ให้ครบก่อน ให้เก็บแรงเก็บแรงดันวิญญาณสามอันเล็กๆให้ครบ ก่อนที่จะได้สามอันข้างล่างอันเล็กๆ ต้องเก็บไอ้ในช่องสี่เหลี่ยมให้เต็มก่อน พอมาขึ้นแล้วก็กด combo มันจะได้เต็ม โอเค พอสี่เหลี่ยมเต็มแล้ว เก็บสามขีดให้มันเต็มอีก พอสามขีดเต็มแล้ว กด skill สนามรบพอเปลี่ยนตัวมันจะมีสีม่วงแต่อย่าเพิ่งกดนะ กด ulti ก่อนป้าบเปลี่ยนตัว ปั๊บไปปั๊บไป แล้วกดตีให้กล่องมันขึ้น พอกล่องขึ้นมันก็จะได้สามได้ stack มาแล้วก็สลับ พอมันพอเป็นสีม่วงก็ค่อยสลับ พอสลับปุ๊บก็ตีตีตีเก็บสี่สิบ stack แล้วก็ลองดูว่าเท่าไหร่ ของแท้เด้อพี่น้องล้านหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่แต่สี่สิบ stack ของดี ตัวละครกับการ์ดใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่สี่วันเท่านั้น